ก็ไม่ได้ ก็ทุลักทุเลนิดหนึ่งก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็จริงๆ คิว ในการขอมีการเข้าใจผิดนิดหนึ่ง ครับ ก็ วันนั้นเรา นั่งเรือใช่ป่ะคือจริงๆอ่ะคุณผู้หญิงเขาต้องลงมาจากเรือที่ผมรออยู่ตรงกับหมาใช่ป่ะฮะ แล้วเขาก็ไม่ยอมลงมาสักทีผมก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วก็ฝนก็เริ่มลงไอ้ของที่เราจัดไว้ก็เริ่มปลิวเราก็แบบ สุดท้ายก็ต้องไปตามลงมาแล้วก็แบบ แต่ก็ดีอะก็ได้ภาพ ที่มัน ยูนิคขึ้นมาหน่อย
ไม่แต่ทางฝั่งเนี้ยข้างบนคือเขาเข้าใจว่าข้างล่างยังไม่เสร็จเขาก็พยายามยื้อกันอยู่ข้างบนว่าแบบถ่ายรูปก่อนนะถ่ายอีกนะอุ้ยแล้วแบบถ่ายไปหลายรูปนะเฮ้ยยังไม่ถ่ายมุมนี้เลยยังไม่ถ่ายมุมนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่คือเขาคิดว่าทางข้างล่างยังไม่พร้อม
ยังในวันนั้นเราแบบมีตะหงิดตะหงิดใจไหมครับว่าแบบว่า
เรามี sense อะไรไหม
มีเอะ รู้สึกอะไรแปลกๆนะฮะ
จริงๆจริงๆมันก็เซนเหมือนกันแต่คือเขาอะ
แต่รู้หมดทุกอย่างคนนี้ เก็บความลับจากเขาไม่ได้คนนี้
เราทำให้มีพิรุธหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงคะแผนของเรามีพิรุธหรือว่ายังไงไหมคะ
ฮะ คือเขาก็จะมีวิธีของเขาอ่ะเขาก็ได้แบบเอ๊ะวันนี้ใช่ไหมเอ๊ะวันนี้อ่ะอ๋อเดี๋ยวให้คนมาแต่งหน้าดีกว่าเอ๊ะวันนี้หรือเปล่าหรือเปล่าแซะถามอยู่ทุกวันอ่ะ
แล้วจริงเราเตรียมการมานานหรือยัง
คือจริงๆจะบอกว่า เราสับขาหลอกไปเรื่อยๆจนวันนั้นอ่ะคือ เอาพูดตรงๆวันนั้นคือจัดวันนั้นเลย
อ่าฮะ
เตรียมงานวันนั้นแล้วก็จัดวันนั้นเลย <laughs> อย่างนั้นเลย
อ๋อเหรอ ก็คือแบบว่าพร้อมทุกอย่างเลยก็ขอเลย
คือมันมีหลายแผนนะฮะเพราะว่าเขารู้หมดทุกอย่างใช่ป่ะผมว่าแบบมีแผนวันนู้นวันนี้วันแบบ เราก็พยายามจะแค่แบบดูว่าแบบ จังหวะไหน work สุดแล้วก็ตัดสินใจวันนั้นเลยอ่ะวันนี้แล้วกันเอาเลย
ความรู้สึกไหนที่เราแบบเต็มเต็มอิ่มแล้วกับการที่แบบจะขอผู้หญิงคนนี้แต่งงานพี่อนันดา
ครับ
ความรู้สึกไหนขอ
ความรู้สึกอะ
คือมัน
ที่เราตัดสินใจว่าเราแบบ
คือเราพร้อมมาพักใหญ่แล้วนะคือจริงๆ เรา ก็รู้กันมาแบบ นานแล้วแหละว่าคนนี้แหละ
ว่าเราจะแบบว่า
วันนี้แหละถึงเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ คือพูดตรงๆไอ้วันเนี้ยที่จะขอมัน ก็อย่างที่ว่าไม่ได้เตรียมอะไรไว้แต่ว่า คือถ้าถามว่าสิ่งที่เรารู้กับตัวเราว่าเราความพร้อมของเราเองว่า คนคนนี้คือ partner ในชีวิตเราเนี่ยอันนี้รู้ตั้งนานแล้ว
ยังจำคำที่ขอได้อยู่ไหมคะแบบคำที่เราตั้งใจเตรียมเอาไว้
ก็พอมันแบบ ฝนตก ของมันเริ่มปลิวมันเริ่มแบบ ทุกอย่างวุ่นวายไปหมดเนี่ยก็คือรวมทั้งแบบความตื่นเต้นรวมทั้งความ ตื้นตันใจอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรไปฮะพูดตรงๆก็ทั้งแบบ
เออ
แบบมือไม้สั่นปากสั่นแล้วก็แบบก็คงพูดอะไรดีๆไปอ่ะไม่ <laughs> หวังว่านะ
เราจำได้ไหมเราจำได้ไหมคะว่าตอนนั้นที่อนันดาพูดอะไรกับเรา
ตอนนั้นเขาก็แบบว่าเขาก็แบบ เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะมีวันนี้มาก่อนอะไรเงี้ยจนกว่าเขารู้สึกว่าโอเคเขาไม่เคยเป็นไม่เป็นสิ่งที่เขาคิดอะไรเงี้ยแต่แบบโอเคแต่เขามาเจอเราเขารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่เขามั่นใจแล้วเขาก็จะรักเราตลอดไปอะไรเงี้ย
เรา say yes เลยไหมคะตอนนั้น
แกพูดดี
เรา say yes เลยไหมคะหรือว่า
โอ้รอดเว้ย
stun ก่อน
รอดเว้ย
เรา say yes เลยไหมหรือว่า stun ก่อนแป๊บหนึ่ง
ก็ต้อง yes แหละ
อ่า
คือจริงๆแล้วเราก็มีการพูดคุยกันอยู่แล้วก่อนหน้านี้ว่าแบบจริงๆตัวเราอ่ะเราไม่คิดว่าเขาอ่ะจะเซอร์ไพรส์ใจโรแมนติกแบบเนี้ยในมุมเราอ่ะเราคิดแค่ว่าเขาคงจะแค่แบบอ่ะแต่งงานกันอะไรเงี้ยคือเราไม่เคยคิดว่าเขาจะแบบมี moment นี้อะไรอย่างเงี้ย
ขอแล้วแล้วอย่างนี้เลิกอะไรยังไงคะ
แล้วอย่างตอนนี้ได้เลิกอย่างนี้ หลังจากนี้ไปพี่จะเตรียมงานยังไงบ้างครับ
อ๋อเดี๋ยวพออะไรเป็นทางการแล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งเพราะว่ายังต้องมีอะไรที่ต้องไปจัดการอีกเพียบเลย
แต่คือตอนนี้คือเตรียมงานแล้วใช่ไหมฮะ
ก็อยู่ในช่วงที่เตรียมกันอยู่อะ
ปีหน้า
อ่า
ปีหน้าต้นปีกลางปีปลายปี
น่าจะปีหน้าแต่เดี๋ยวผมยังไม่อยากพูดอะไรเพราะมันมีหลายปัจจัยเนาะแล้วก็เราก็ต้องเตรียมอะไรอีกเยอะก็เดี๋ยวใกล้ๆแล้วเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง
โอเค
โอเค
สวัสดี